โห
ได้จะมีชื่อแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นไม้ที่กำลังจะมีชื่อ
<laughs>
น่าจะมีชื่ออยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะโอ้ ว้าวเขามีความ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสีชมพูเข้มๆเนาะ
อ่าสีชมพู ส้ม
สีชมพู
อมม่วงอ่ะผมว่ามันอมม่วงม่วงม่วง
อมม่วงๆเนาะนี่นะคะ แบบหวานมากนะคะ
ครับ
แล้วก็แบบสวยดุดันนะคะ อันนี้สวยมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่น้อยนะคะ
ครับ
พิชญาบอนสีนะคะ ที่นี่ก็อยู่ที่ไหนคะพี่น้อยคะ
อ่าอยู่ไทรน้อยนนทบุรี
ไทรน้อยนนทบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้บาจะมา ขอพี่น้อยนะคะ พาชมบอนสีของที่สวนหน่อย
ได้
แอบดูในเพจมานานแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาชมนะคะ เดี๋ยววันนี้รบกวนพี่น้อยพาชมหน่อยนะคะ
ได้
ว่าบอนสีของที่สวนมีตัวไหนที่พี่น้อยอยากจะพาชมมั่ง
ได้
นะคะ โอเคปะ
ครับ
ไปกับพี่น้อยค่ะทุกคน ตามมาเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
โห
ไม้ก็มีตามตู้นี้
มาดูตู้นี้กันก่อนเลย
ครับ อันนี้มันเป็นไม้ใหม่ ไม้ยังไม่ได้จดชื่อ
โอ้โห
ตอนนี้ ตอนนี้
ทุกคนคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้พี่น้อยยกให้ดู
ดูได้ครับ ตอนนี้ไม้ ไม้ กำลังจะเอาไปจดชื่อครับ
อันนี้เป็นลูกไม้ใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
ใช่ลูกไม้ลูกไม้
โอ้โห ตากล้องค่ะ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะมาดูลูกไม้ต้นนี้นะคะ
ครับ ครับอันนี้เป็นลูกไม้
หน้าชมพูนะคะ สวยมากนะคะ
ครับ
ต้นนี้กำลังจะมีชื่อแล้วใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
กำลังจะมีชื่อ
รอนะคะ ทุกคนรออัปเดตนะคะ
<laughs> ครับผมครับ
ทางทางเพจของ
ครับ
อ่าพิชญาบอนสีนะคะ
อ่ะ แล้วก็เป็นต้นนี้
มาดูต้นต่อไปค่ะ
ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ก็กำลังจะมีชื่อ
โอ้โห
ต้นนี้ ต้นนี้
ต้นนี้กำลังจะมีชื่อค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
กำลังจะมีชื่อ มีชื่อแล้วด้วยครับมีชื่อแล้ว
มีชื่อในใจแล้ว
มีแล้ว
รอนะคะรออัปเดตการดูทุกคนนะคะ
ครับรอรอ
ให้ดูความสวยสดงดงามของเขานะคะ
<laughs> ใช่ ครับ
ดูนะคะ ดูใบ คือด่างแดงมาอย่างนี้เลย อันนี้คือพื้นพื้นใบเขาจะเป็นสีขาว
ใช่ ใช่ครับอันนี้ไม้มันแผงไม้มันแผงมา
อ่าเขาจะมีด่างสีแดง โอ้โห
ครับ
สวยมากนะคะแล้วมีหน่อแล้วด้วยนะคะ
อันนี้สวย <laughs>
ทุกคน
ครับ
นะคะ ดูนะคะความสวยงามของเขา
อันนี้
มา
ก็จะ
มาดูกับพี่น้อยต้นต่อไปนะคะ
ไม้ก็จะมีตามเนี้ยแหละลองลองดู
ด้านในพี่น้อยค่ะ เราเห็นด้านในนู้น อันนั้นคือลูกไม้หรือเปล่าคะ
อ่า อันนี้ไม้มีชื่อแล้วครับ
ไม้มีชื่อนะคะ
ผมจำชื่อไม่ได้มันมีชื่อแล้ว
โอ้ อันนี้สีสวยหวานมากนะคะคุณผู้ชมดูนะคะ
อันนี้มีชื่อแล้ว <laughs>
หน้าแบบชมพูด่างมาแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
สวยงามมาก
ครับ
อันนี้มีจำนวนไหมคะพี่น้อยคะ
อันนี้ยัง
โอ้โหทุกคนนะคะ
ยังไม่มีจำนวน
ใครชอบหน้าตาแบบนี้นะคะ
ครับ
ทดไว้ในใจเลยนะคะ <laughs> หน้าตาแบบนี้มีที่พิชญาบอนสีนะคะ
<laughs>
แล้วก็ เห็นเป็นลูกไม้นะคะ ใบกลมๆนะคะ
ครับ
ด้านใน อันนี้ก็คือเป็นลูกไม้หรือว่ามีมีชื่อแล้ว
อันนี้ก็ลูกไม้ครับ ลูกไม้ ลูกไม้เหมือนกัน
โอ้โห
ครับอันนี้
นี่นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะจะพาทุกคนดูนะคะ ลูกไม้แล้วก็ไม้ของที่พิชญาบอนสีให้ครบทุกจุดเลยนะคะจะพยายามจะพยายามพาชมนะคะ
ครับ <laughs> ครับ อันนี้คือศิลา
อันนี้หน้าทองมาเลยนะคะทุกคน
ศิลาหน้าทอง
โอ้โห ต้นนี้คือศิลาหุ้มทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่หน้าเขาเป็นสีทองนะคะ
<laughs>
ตามภาพแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบอจะแผนภาพให้ดูชัดๆนะ
ครับ
นี่คือศิลาหน้าทองแท้ๆนะคะสวยงามมาก
ครับ เหลือใบเดียวแล้วเหลือสองใบ
แบบนี้มีจำนวนไหมคะพี่น้อยคะ
อันนี้ผ่ากำลังผ่าอยู่
นะคะ
ผ่ามีมีมี
รอรอจำนวนนะคะ
ต้องรอ <laughs> ต้องรอ
แล้วก
เดี๋ยวจะพาชมสวน
็ ได้เลยนะคะ
ครับ
ด้านในนี้นะคะ มีเห็น อ่า อย่างต้นนี้
อันนั้นศิลาเหมือนกันครับ แต่ศิลามันไม่ค่อยขะไม่ค่อยด่าง
อ่า อันนี้เขาจะออกเขียวเหลืองเนาะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นศิลาหน้าเขียวเขียวเหลืองๆนะคะทุกคน
ครับ
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ
<laughs>
โอเคค่ะ
ไม้มันหมดรุ่น <laughs> อันนี้เศรษฐีสุพรรณนะ
มาดูตู้นี้กันมั่งนะคะ อันนี้คือ ตู้ของเศรษฐีสุพรรณนะคะ ทุกคนโอ้โห
ใช่ครับ
ตู้นี้ล้นๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นชุดแม่พันธุ์แล้วใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
ชุดแม่พันธุ์แม่พันธุ์
โอ้สวยมากนะคะ แบบแม่พันธุ์อย่างนี้พี่น้อยมีแบ่งไหมคะ พอมี
อันนี้มีครับมี
มีจำนวนแบ่งใช่ไหมคะ
มีมีมีลูกมีมีลูก
อ๋อมีลูกอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
และด้านในเราเห็นเป็นใบขาวๆกลมๆด่างๆแบบนี้
อ่า อันนั้นมีชื่อแล้วครับ
เขามีชื่อว่าอะไรคะต้นนี้
อันนั้นอายกจักรพรรดิ
อันนี้คือหยกจักรพรรดินะคะ ทุกคนนี่นะคะ
ใช่
หาชมได้น้อยมากเลยนะคะสำหรับหยกจักรพรรดินะคะ
<laughs>
ดู
ครับ
สวยงามมากนะคะ มีความของเขาจะมีแค่สองสีแต่เขามีเสน่ห์มากเลยนะคะ ละมุนละไมมากเนาะสีสวยตู้นี้กันมั่งนะคะ
ครับ มาดูมากนะอันนี้ก็เป็นชุด ลูกไม้เมล็ด
อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ คุณผู้ชม
อันนี้เพิ่ง เพิ่งจะปลูก
โอ้โห
ใช่ อันนี้เป็นไม้เมล็ดทั้งตู้เลย
พี่น้อยค่ะ
ครับ
อย่างนี้ อย่างนี้ยังไม่มีชื่อใช่ไหมเป็นลูกไม้ใช่ไหมคะ
ไม่มีชื่อเป็นไม้เมล็ดมีต้นเดียวต้นเดียวต้นเดียวได้ครับ
อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ พี่น้อยบอกมีต้นเดียวนะคะ ทั้งสวน
มีก็อย่างละต้นละต้นครับ
นี่นะคะ คุณผู้ชมใครชอบนะคะ หวานๆเปรอะๆแบบนี้นะคะ
<laughs>
อันนี้พี่น้อยรอทำจำนวนอยู่นะคะก็อัปเดตกับทางเพจไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
สวยงามมากนะคะสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะคะ
ลูกไม้ทั้งนั้นแหละลูกไม้ทุกต้น
แล้วก็ อย่างนี้นะคะ
อย่างนี้ก็ลูกไม้ลูกไม้หมดเลย
เป็นลูกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามพาทุกคนชมนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ ทุกคนเป็นลูกไม้ด่างๆเปิดๆมีหน้าสีชมพูแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบลูกไม้ในลักษณะหวานๆแบบนี้นะคะ โหที่นี่มีเยอะเลยนะคะ เยอะมาก แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ พี่น้อยค่ะต้นนี้ก็คือเป็นไม้กาบใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้มีชื่อครับ
อันนี้มีชื่อแล้วนะคะ
มีชื่อแล้ว ใช่
ขาวบริสุทธิ์มากเลยนะคะ
<laughs> อันนี้เป็นบอนกาบ
เขา เขามีชื่อว่าอะไรคะพี่น้อย
น่าจะเป็นราชมงคลนะฮะถ้าจำไม่ผิด
รัช รัชมงคลนะคะ
ผมก็ไม่แน่นอน
คุณผู้ชม
มันเหมือนประกาศเลยอันนี้
นี่นะคะ คือแบบเขาขาวละมุนละไมมากเลยนะคะขาวบริสุทธิ์มากนะคะ
เหมือนกับพระ ครับมันเหมือนประกาศบางทีมันมัน ผิดธรรมชาติมัน
นี่นะคะเราให้ทุกคนได้ชมนะถ้าใครชอบนะคะ
คือมันผิดผิดธรรมชาติ
ไม้ที่มีไม้กาบที่มีสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ นี่มาให้ชมก่อน
นี่ด่างกันด่างกันหญ้าเลยเนี่ย
สวยมากพี่น้อยบอกเหมือนผักกาด <laughs> หน้าตาเหมือนผักกาดอูน่ารักเนาะอู้สวยนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะที่เป็นอ่าอันนี้ก็คือลูกไม้ใช่ไหมคะคล้ายๆหยกจักรพรรดิเหมือนกันเนาะ
ลูกไม้ครับ ใช่ใช่แต่เป็นเป็นลูกไม้
นี่นะคะเขาเป็นลูกไม้เนาะ
นี่ก็ลูกไม้อันนี้ก็ลูกไม้อันนี้ก็ด่าง
แต่เขาสวยมากนะคะ ทุกคนนี่นะคะเราจะให้ชมอีก
ลูกไม้ทั้งนั้น
ต้นหนึ่งนะคะลูกไม้ของที่นี่นะคะ โห
ครับ
ชมพูหวานๆนะคะแล้วก็เปรอะๆแบบนี้ค่ะ ด่างสวยมากเลยนะคะอันนี้คือรอทำจำนวนทั้งนั้นเลยนะคะที่พี่น้อยคัดไว้เนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะให้ชม ลูกไม้นะคะดูนะคะความสวยงาม จะมีพื้นสีชมพูนะคะ ละเลื่อนละเลื่อนแล้วก็ด่างเปิดๆสีขาว แล้วก็มีแซมสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้ของที่สวนพิชญา บอนสีนะคะดู อู้หูนะคะ ให้ดูกันอย่างนี้เลยนะคะ แนะนำนะคะคือที่สวนเนี่ยเปิดทุกวันใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็มาก็เปิดแล้วครับ
มาก็เปิดแล้วนะคะทุกคนพร้อมนะคะพี่น้อยบอกพร้อมตลอดนะคะใครพร้อมก็มาเลยนะคะ
มากี่โมงผมก็เปิดตอนนั้น
พร้อมเปิดทุกวันเนาะถ้าใครอยากจะชมนะคะ ไม้สวยๆที่นี่มีให้เราได้ชมเพียบเลยนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะฝั่งนี้ มาดูต้นนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชมดูนะคะ โอ้ อันนี้เขามีความด่างสีแดงๆเนาะ นี่นะคะคือสวยมาก โอ้โหนะคะลูกไม้เช่นกันนะ อันนี้เขาจะมีลักษณะคล้ายๆเจ้าปอแก้วไหมคะพี่น้อยคะ
มันไม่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 ใช่นะ
ก็เชิงไม่คล้ายเนาะ
มันเป็นลูกไม้เมล็ด
เขาเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะทุกคน
ครับ
โอ้โหสวยมากนะคะ ปอชอบโทนแบบนี้นะคะคือ ด่างเปอะ
มีสวยกว่านี้อีก
นะคะสวยมากพี่น้อยบอกมีสวยกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวเราต้องรีบละ
ครับ
นี่นะคะสีเขียวๆออกชมพูอ่อนๆอย่างนี้ก็มีนะคะ ต้องขอหยิบให้ทุกคนชมก่อน
ได้
นี่ทุกคนดูนะคะ อยากดูต้นไหนคอมเมนต์มาบอกเลยนะคะ ว่าบาอยากดูต้นนี้อย่าเพิ่งทิ้งไปนะเนี่ยคอมเมนต์มาบอกได้เลยดูต้นนี้นะคะ ไม่พูดนะคะให้ทุกคนชมเลยนี่ สวยไหมเอ่ยสวยไหมนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ดูต้นด้านในนี้นะคะ อันนี้ก็กัดสีออกมาจากตรงสะดือเลย ชมพูแดงแป๊ดเลยนะคะชมพูออกแบบเข้มๆออกจะไปสีแดงนะ สวยมากเป็นลูกไม้นะคะ ตู้นี้ก็คือจะเป็นลูกไม้ทั้งตู้เลยนะคะของพี่น้อย โอเคเดี๋ยวเราจะผ่านตรงนี้ไปก่อนเพราะพี่น้อยบอกว่ามีสวยกว่านี้อีกนะคะ ตามพี่น้อยไปค่ะ โอ้โห ดูฝั่งไหนก่อนดีเอ่ยพี่น้อยคะ
ตัวนี้เป็นศิลา
ดูต้นนี้นะคะ
ศิลา
ต้นนี้คือศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทอง
หน้าเทพมากเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ คือ อย่างนี้มีจำนวนหรือยังคะพี่น้อยค่ะแบบนี้
มีครับ
หน้าเทพมากเลยนะคะ
มี
โอ้โหศิลาหุ้มทอง
มีจำนวน ตัวนี้ก็มีจำนวน มีจำนวน
ดูนะคะ
ศิลา
สวยงามมากๆเลย พี่น้อยเขาเลี้ยงบอนสีแบบไหนคะ เลี้ยงยังไงคะพี่น้อยคะสวยได้ขนาดนี้นะคะ
<laughs> เลี้ยง
หูทุกคนนะคะ มีใครเคยเห็นศิลาหน้าเทพแบบสวยๆแบบนี้แล้วบ้างนะคะ มานี่มือสั่นเลยนะคะเห็นทีนึง
อันนี้ก็ศิลาเหมือนกัน
ดูนะคะ เขาออกได้หลายหน้ามากเลยนะคะ คุณผู้ชมดูใบใหม่มา
หลอดก็สวย
ดูนะคะ หลอดมา
<laughs> หลอดมาด่างมาเลย
โชว์หลอดโชว์หลอดค่ะ ด่างแล้วค่ะ
<laughs> ด่าง ครับ
<laughs> สวยมากนะคะ ศิลาหน้าเทพนี่เขาจะออกได้หลายหน้าหลายโทนมากเลยเนาะ
หลายหน้าครับ
สวยทุกต้นค่ะพี่น้อย แล้วดูมุมนี้นะคะ ฝั่งนี้เราจะเห็น เป็นสีชมพูเกือบทั้งตู้เลยนะคะ พี่น้อย อย่างนี้คือเขามีชื่อไหมคะ
มีชื่อแล้วครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้สีสุภัสสร
สีสุภัสสรเป็นไม้ของที่สวนไหมคะอันนี้
อ่าไม้ของสวนศรีสุภัสสรนะครับไม้ของสวน
สีสุภัสสร โอ้โห
ใช่
ชมพูทั้งตู้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์เหมือนกัน
<laughs>
อย่างนี้มีเบบีแบ่งปันไหมคะพี่
อันนี้เราผ่าไปแล้วนะต้องรอ
รอ รอจำนวนนะคะ คุณผู้ชมนี่นะคะ สีสุภัสสร สีหวานๆแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็ไม้ยังไม่มีชื่อ
นี่มาดูไม้ยังไม่มีชื่อ
อันนี้ชายชนด่าง
ชายชนด่าง
ครับ
อันนี้คือเขาตั้งใจด่างไหมคะ
อันนี้รอชื่อ รอชื่อครับ
พี่น้อยค่ะ รบกวน อ่า ให้เพื่อนๆดูชัดๆ อีกสักนิดนึง
อ่า
ทุกคนเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะเห็นชายชนด่างออกเขียวๆ เหลืองๆอ่อนๆ
อันนี้ชายชนด่างขาวครับ
ด่างขาวนะคะ นี่ทุกคนค่ะ
<laughs> อันนี้มีกำลังกำลังทำจำนวน
อันนี้เป็นไม้ของที่สวนเลยใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้
อุ้ย
อันนี้ไม้มันแผงมา
ทุกคนดูนะคะ เขามีด่างเขียวแบบนี้นะคะ
ผ่าแผง
ชายชนด่างเขียวนะคะ
ด่าง
ตอนนี้ให้ให้นามว่าชายชนด่างเขียวก่อน
อ่าครับ
เขารอชื่อนะคะ
รอชื่อครับ
นี่นะคะ เป็นของพิชญาบอนสี
<laughs> อันนี้กำลังมีจำนวนแล้ว
รอนะคะ รอรอเลยนะคะอัปเดตกันไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับ อ่า
ดูนะคะ ทุกคนค่ะ
ครับ
นี่ เราเคยเห็นแต่ชายชนที่ป้ายแดงๆ มาดูเขาป้ายสี
อันนี้ชายชนป้ายขาว
ขาวออกครีมๆนะคะ อุ้ยสวยมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ ที่ เราได้ชมแบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยนะคะ มาเรามาดูตู้นี้กันมั่งนะคะ จะบอกว่าพี่น้อยเปิดตู้ไหน ได้ว้าวกันทุกตู้เลยนะคะ โอ้โห
นี่เป็นลูกไม้เมล็ด ไม้เมล็ดเหมือนกัน
ว้าว ต้นนี้มีชื่อไหมคะพี่น้อย
ไม่มีครับไม้เมล็ด
คุณผู้ชม อันนี้คือพี่น้อยบอกว่าเป็นไม้เมล็ดนะคะ
ไม้เมล็ด
เป็นลูกไม้อยู่นะคะ โอ้โห ดูนะคะ ดู ดูความด่างความป้ายของเขานะคะ นี่ กัดเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ทุกคน โอ้โห แล้วก็อย่างนี้ สวยงามมากเลยนะคะ
ไม้เมล็ดทั้งหมด
ไม้เมล็ดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าลักษณะแบบนี้มีมีเบบีแบ่งปันไหมคะพี่น้อยค่ะ
ยังไม่ได้ผ่าเลยครับไม้เมล็ด
ยังไม่ได้ผ่า
<laughs>
โอเคสวยงามมากนะคะ
ครับ
พี่น้อยค่ะเบาเห็นไม้กาบที่อยู่มุมด้านใน อันนั้นมี มีชื่อไหมคะ
อันนี้จะไม่ได้น่าจะเป็นพรสวงหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ก็
เหมือนพรสวง
คล้ายๆพรสวงนะคะคุณผู้ชมสวยมาก
ครับ
เขาเป็นไม้กาบนะคะดูนะคะกาบสวยมากเลย
ไม้กาบพรกาบ
นี่นะคะ แบบนี้มีจำนวนไหมคะ
ยังครับ
อันนี้ยังไม่มีจำนวนนะคะ
อันนี้ ใช่
คุณผู้ชมแต่แม่เขาสวยมาก
มันเพิ่งได้มาต้นเดียว
โอเคนะคะ มาดูตู้นี้กันบ้างนะคะ
ไม้กำลังจะมีชื่อนะ
อู้หู อันนี้ก็คือเป็นไม้ที่
อ่า
กำลังจะมีชื่อ
<laughs>
น่าจะมีชื่ออยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูความสวยงามของเขานะคะ
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบใกล้ชิดติดขอบตู้กันอย่างนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ความสวยของเขา
ฮะ
มีหน้าเป็นสีชมพูนะคะ เปิดๆด้วยสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ
ครับ
โอ้โหสวยงามมาก
ออกม่วงๆใช่จะออกม่วง
ออกม่วงๆนะคะ อันนี้จะมีชื่อกำลังจะมีชื่อนะคะ
กำลัง <laughs>
กำลังจะมีชื่อเดี๋ยวเรารอลุ้นว่าเขาชื่ออะไรนะคะ
ต้นนี้ต้น
อู้
ต้นนี้ก็จะเป็นม่วงๆออก
ว้าว ต้นนี้นะคะก็เป็นลูกไม้ของที่สวน
ใช่
พิชญาบอนสีเช่นกันนะคะ คุณผู้ชม อุ้ยเรารออัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะดู
<laughs>
อันนี้พี่เขาก็บอกว่ากำลังจะมีชื่อนะคะ
อ่าใช่
อันนี้จะเป็นอ่า เขามีความ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสีชมพูเข้มๆเนาะ
อ่าสีชมพู ส้ม
สีชมพู
อมม่วงอ่ะผมว่ามันอมม่วงม่วงม่วง
อมม่วงๆเนาะนี่นะคะ แบบหวานมากนะคะ
ครับ
แล้วก็แบบสวยดุดันนะคะ อันนี้สวยมาก
<laughs>
ดูนะคะ
ครับ
เรารออัปเดตกันไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามจริงๆ แล้วก็พี่น้อยเบาเห็นต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
ต้นไหนเอ่ย
ต้นนี้นะคะ ต้นนี้
ต้นนี้
ค่ะ
อันเนี้ยพัทยา
อ๋อ พัทยา
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมพัทยาที่สวนนี้หน้าตา
มันแปลก
สวยงามมากนะคะ
ๆครับ
คุณผู้ชมจะให้ดูพัทยาต้นนี้นะคะ
มันออกมาแปลก
หน้าเขาสวยมากเลยนะคะ ดูความความด่างความป้ายของเขานะคะ โอ้โห เดี๋ยวเบาให้ชมใกล้ๆ ขออนุญาตพี่น้อยหยิบขึ้นมา อันนี้คือพัทยาของ พิชญาบอนสีนะคะ โอ้สวยแปลกแล้วก็แบบ เขาไม่เหมือนพัทยาทั่วไปนะ มองเข้ามาในตู้คือ สะดุดตามากเลยนะคะ พัทยาต้นนี้นะคะ ไปไปดูตู้ต่อไปกับพี่น้อยนะคะ
แบบนี้เลยพี่
โอ้โห ว้าว มาดูตู้นี้นะคะ โอ้โห ล้นตู้กันเลยทีเดียวนะคะ ดูนะคะ วันนี้พี่น้อยพาทัวร์พิชญา บอนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่น้อยพาไล่ดูทีละตู้ทีละต้นนะคะ
นี่ก็ไม้เมล็ด นี่ก็ไม้เมล็ด
โอ้โห
ไม้เมล็ด
คุณผู้ชมนี่นะคะ ยั่วกันแบบนี้เลยนะคะ ใครมือสั่นก็รีบลั่นมาเลยนะคะ
นี่ก็ไม้เมล็ด
พิชญา บอนสีนะคะ
ครับไม้เมล็ด
สวยงามมาก อันนี้คือลูกไม้เมล็ดนะคะ รอทำจำนวนนะคะ เป็นตัวที่พี่น้อยคัดไว้เป็นแม่พันธุ์ ของที่สวนนะคะ โอ้โห ในนี้ก็
จะเป็นพวกเจ้าสาว
เพียบเลยนะคะ อันนี้เป็น ถ้าถ้าเจ้าสาวเขาจะป้ายแบบนี้ใช่ไหมคะพี่คะ
อ่าใช่ครับ
นี่นะคะ ทุกคนเจ้าสาวสวยมากนะคะ
นี่คือเจ้าสาว
ป้ายสวยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์
เจ้าสาว
ถ้าไซส์นี้มีแบ่งปันไหมคะพี่
แต่นี้ก็ขายอยู่นะ
มี อันนี้ประมาณราคาเท่าไหร่คะ
ก็พันกว่าบาทแล้วครับ
หน้าสวนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ มีมีแบ่งปันนะคะ เจ้าสาว
ครับ
ป้ายสวยๆเลยเนาะ มาดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้กันมั่ง
ฝั่งนี้ ลูกไม้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ
ไม้ทั้งนั้นแหละครับพวกนี้
มาดูนะคะ ลูกไม้ด้านในดูนะคะ
ครับ
โอ้โห อันนี้ อันนี้ก็คือลูกไม้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ลูกไม้ครับ
นี่ก็ลูกไม้นะคะ คุณผู้ชมดูหน้าตาของลูกไม้ของที่สวนพิชญานะคะ
ครับ
สวยมากนะคะ แต่ละต้นจับขึ้นมานี่มือสั่นมากเลยนะคะ รัวๆกันเลยเนาะ นี่มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นี่
อันนี้ไม่ใช่ลูกไม้อันนี้เจ้าปอกแก้วมันแผงมา
อ่า อู้ ต้นนี้คือเจ้าปอแก้วนะคะแต่เขาเป็นเจ้าปอแก้วที่แผง
ครับ แต่มันไม่ด่าง อ่าใช่มันไม่ด่าง
นี่นะคะ
มันไม่ด่าง
ไม่ด่าง
มีดอกด้วย
มีแอบมีดอกแล้วด้วยนะ
มันไม่ด่าง
<laughs> โอเคนะคะ สวยงามมากเลย แต่บาวชอบต้นนี้มากเลยพี่เก๋ ลูกไม้ต้นนี้หน้าหวานมาก นี่นะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูพื้นใบแล้วก็ลวดลายของเขานะคะ กระดูกจะเป็นสีแบบ เข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนมากนะคะ ลวดลายสวยงาม นะคะ โอเค ไปดูต้นต่อไปค่ะ ไปตามมาเลย
อันนี้ก็จะเป็นบางใหญ่
บางใหญ่ โอ้โห
อ่า
อันนี้คือใหญ่สมชื่อ <laughs> อันนี้บางใหญ่นะคะ
บางใหญ่ครับบางใหญ่
คุณผู้ชมคือต้นเขาใหญ่มากนะคะ
บางใหญ่
ต้นเดียวนี้กางไปครึ่งตู้เลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วดูการกัดสีนะคะ แล้วลวดลายของเขานะคะ สวยงามมาก พี่เขาเลี้ยงได้แบบ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วเขามี เขามี เกสรแล้วด้วยนะคะ นี่ มีดอกแล้วด้วย บางใหญ่นะคะ มาดู สะดุดตามาแต่ไกลเลยนะคะ มาดูต้นนี้
ตัวนี้ไม้ที่สวนครับ
ต้นนี้ก็เป็นไม้ของที่สวนนะคะ
ที่สวนเลยเศรษฐีหมื่นล้าน
เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ
ครับ
ต้นกำเนิดเป็นของที่นี่นะคะ
ที่นี่เลยครับ ที่นี่จดชื่อเอง
เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ เป็นของพี่น้อยนะคะ พิชญา บอนสีนะคะ ทุกคน
ครับ
นี่เราเคยรู้ว่าเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ
<laughs>
ตามท้องตลาดที่
ครับ
มีแบ่งปันกันทั่วไป แต่ที่นี่คือต้นตำรับ
ใช่ต้นตำรับ
ต้นกำเนิดเลยนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ
ครับ
มีจำหน่ายไหมคะพี่น้อยคะ
มีครับ อย่างนี้มี
อย่างนี้มีจำหน่ายนะคะ มีจำนวนนะคะ
ครับ
มีจำนวนให้แบ่งปันกัน สำหรับเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลย
นี่เป็นเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดกำลังมา
ป๊าดนะคะ ดู
ครับ
คุณผู้ชม เมืองเกาะเกร็ด
เมืองเกาะเกร็ดฮะ
กอเขาแบบแน่นๆเลยนะคะเดี๋ยวจะโชว์จะอวดกอซะหน่อยนะคะ
แน่นครับ
ดู
ครับ
ดูนะคะ ดูกอของเขานะคะ
ครับ
อู้ยแย่งกันขึ้นยังกับแบบ อือหือ
<laughs>
พี่น้อยค่ะพี่น้อยทำยังไงคะได้กอแน่นขนาดนี้
ครับ ครับ <laughs> เราไม่ได้ผ่ามัน
สวยงามมาก พี่น้อยบอกไม่ต้องผ่าเดี๋ยวมันก็แน่นเอง
<laughs> อันนี้ก็
<laughs> สวยงามมากนะคะ
ไม้ จำชื่อไม่ได้ อันนี้สวย
อู้
อันนี้สวยสวย
อันนี้สวยดุดันค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับสวยสวย
สวยแล้วก็มีความดุดันนะคะสวยงามดูก้านเขาเป็นสีดำ
ครับ แข็ง
ก้านแข็งแรงมากนะคะ นี่มีหน่อแล้วด้วย
ครับ
แล้วหน่อสวยนะคะ
<laughs>
โชว์หน่ออีกแล้วนะคะ
ครับ
สวยมากนะคะ
<laughs>
โอ้โห พี่น้อยค่ะ พี่น้อย มีเคล็ดลับอะไรคะ ทำไมทำให้ไม้สวยขนาดนี้
ก็อันนี้ ไม่อยากจะโชว์เลย
มา แอบเห็นมีกระโจมเพียบเลยนะคะ คุณผู้ชม
อันนี้ไม้เมล็ดของสวนเลย
นี่นะคะ มาดู มาดูตรงนี้
ต้องดูในนี้เอา ต้องอย่างนี้
ต้นนี้
<laughs>
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชม
อันนี้ไม้เมล็ด
ทุกคนค่ะ อันนี้คือไม้เมล็ดนะคะ
ครับ
ของพี่น้อยที่พี่น้อยบอกว่ามีสวยกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ <laughs>
หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เข้ม
มีแบบ อ่า เป็นด่างฮาร์ปนะคะด่างสวยแล้วก็มีด่างฮาร์ป
ครับ
แล้วจะเป็นสีชมพูเข้มๆเกือบไปถึงสีแดงเลยนะคะ แล้วก็ตัดกับ อ่า เป็นใบสีเขียวๆออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
ครับ
พี่สวยงามมากเลยนะคะ
อันนี้สวย <laughs> สวยเข้ม <laughs> ครับ
โห เข้มมากเลยนะคะ ดูแบบมีมนต์ขลังนะคะ มีเสน่ห์มากนะคะ
ครับ
ขลังนี่หมายถึงว่าขลังจิตใจนะคะ ขลังจิตขลังใจ ให้ทุกคนพยายามให้ชมใกล้ๆแบบนี้นะคะ
<laughs> ออกยาก ครับ
นี่
ใช่ ออกยากมันติด
ให้ดูสีสันของเขานะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็คือรอตั้งชื่อเหมือนกันใช่ไหมคะพี่น้อย
ครับ
นี่นะคะ ทุกคนเราต้องอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ กับ พิชญา บอนสีนะคะ สวยมากนะคะ โอเคค่ะ
ครับ โอเค ผมปิดครับ
โอเคค่ะ มาบอกว่าต้นนี้สวยนะคะ แต่พี่น้อยบอกว่ายังมีสวยกว่านี้อีกนะคะ เราต้องตามพี่น้อยไปค่ะ ตามไปติดๆเลย
โจม
แต่พี่น้อยจะมีอะไรเด็ดๆมาให้เราชมมั่ง
อันนี้เศรษฐี อันนี้ไม้แผง
อันนี้ไม้แผง
อันนี้อ่า ใช่ครับ ไม้
ความด่างเหลืองนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะ ด่างสีเหลืองสวยงามมากนะคะ อันนี้พี่น้อยบอกว่าเป็นไม้ที่แผลงนะคะ สวยงามมากนะคะ ต้นนี้ยังเป็นลูกไม้อยู่ใช่ไหมคะ
อ่ามันถ้ามันแผงมาอย่างนี้เราก็ตั้งต้องรอชื่อครับ
อ๋อ รอตั้งชื่อนะคะ
ไม้มันแผลง
เป็นไม้แผงเนาะ นี่มาดูต้นนี้กันบ้างนะคะ
อันนี้ก็เป็นกาบ
อันนี้
บอนกาบเหมือนกัน ครับอันนี้สวยบอนกาบ
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมนะคะ อันนี้คือบอนกาบนะคะ แต่เขามีความด่างที่สวยงามมากๆนะคะ พื้นใบเป็นสีแดงเข้มๆนะคะ แล้วด่างแบบเป็นสีขาวแทรกมาแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ดู ให้ดูนะคะ ดูกันแบบให้ใจละลายกันไปข้างหนึ่งเลยนะ
แต่จะมีต้น
สวยมากนะคะ อันนี้เป็นบอนกาบนะคะ คุณผู้ชม แต่เราจะถ่ายเป็นภาพนิ่งสักภาพหนึ่งนะคะ ต้นนี้
เป็นต้นนี้
นี่ยังไม่มีชื่อนะคะ ไปเดี๋ยวตามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กับพี่น้อยนะคะ อีกกระโจมหนึ่งนะคะ ที่พี่น้อยเลี้ยงไว้ในกระโจมนะคะ
อันนี้ก็
อันนี้คือไม้ที่คัดแยกไว้นะคะ
อันนี้ก็จะเข้มเข้มหน่อย
โอ้โห
เข้มอันนี้เข้ม
อันนี้จะมีความแบบ
เข้มเข้ม
เข้มนะคะ ดูธรรมะทแมงนะคะ คุณผู้ชมสวยงามมากนะคะ ดูนะคะ ด่างแล้วก็มีสีที่เป็นเลือดหมูเข้มๆนะคะ แดงเลือดหมูเข้มๆนะคะ ด่างเปลือด้วยสีออกขาวๆชมพูชมพูนะคะ แซมด้วยสีเขียวนะคะ เข้มๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ เราอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มาชมที่สวนเนาะ แล้วก็มาดูลูกไม้ต่างๆนะคะ ที่นี่มีให้ให้เลือกชมหลากหลายมากนะคะ แล้วก็มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาที่นี่รับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับลูกไม้แล้วก็บอนสีต่างๆนะคะ แน่นกันทั้งนั้นเลยนะคะ แน่นๆเลยนะคะ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ วันนี้ที่เราได้มาพิชญาบอนสีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปนะคะ นี่มาดูต้นนี้นะคะโอ้โหอันนี้ก้านแบบเด้งๆกันเลยนะคะ
อันนี้ก็สวยอยู่นะ
พี่น้อยก้านแข็งแรงมากแล้วใบหนามากเลยเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วมีความ ดะความป้าย
ใช่
อันนี้เขาเรียกไม้ป้ายหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม้ไม้ป้ายเหรอครับ
อันนี้เป็นมีความป้ายนะคะ
อ่ามีชื่อแล้วครับอันนี้อันนี้มี
ชื่อว่า
อันนี้ชื่อมาวิน
มาวินนะคะ คุณผู้ชม
ครับ
อันนี้เป็นไม้ของที่สวนพี่น้อยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม้ไม้จำไม่ได้ว่าสวนไหน
นี่นะคะ อันนี้เขามีชื่อว่ามาวินนะคะ
มาวินนะ
สวยงามมากนะคะ มาวินต้นนี้ก้านแข็งแรงมากนะคะ
แข็ง
ก็มีความดุดันนะคะ อีกแบบหนึ่งสวยงาม
<laughs>
แบบนี้มีจำนวนไหมคะพี่น้อยคะ
อันนี้ยังครับ
อันนี้ยังไม่มีจำนวนนะคะ โอเค ไปดูต้นต่อไปเลย
โอเคเดี๋ยวก็ฝากคนนี้
นี่นะคะ บรรยากาศภายในสวนนะคะ ก็ ของพี่น้อยนะจะมีสองฝั่งนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะตามพี่น้อยไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็น เป็นชุดต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็เป็นลูกไม้ของที่สวนนะคะ คือบอกได้เลยว่าที่นี่ลูกไม้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วมีตั้ง มีบางต้นนะคะที่รอตั้งชื่อแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ
อันนี้ก็ลูกไม้ให้ดูต้น
ได้เข้ามาที่สวนนะคะ แล้วก็มาชม
ให้ดูต้น
มาดูลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ พี่น้อยบอกว่านำเสนอมากค่ะต้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
นี่ก็สวยอยู่
มาดูอีกต้นหนึ่งที่พี่น้อยบอกว่าสวยมาก
ครับ
สวยมากของพี่น้อยต้องสวยแน่นอนนะคะ
ต้นนี้ ต้นนี้
อู้หู
<laughs> ต้นนี้
คุณผู้ชม อันนี้เขามีแบบชมพู มีด่างออก อ่า ขาวออกเหลืองๆนะคะ นี่ เป็นลูกไม้ อันนี้ลักษณะใบเขาเรียกเป็นลักษณะใบยังไงคะพี่น้อยคะ
มันบอกไม่ถูกอาจจะกลมก็ไม่กลมจะอะไรก็ไม่อ่าครับ
มัน มันกึ่งกึ่งเนาะมันจะไม่กลมก็ไม่กลมนะคะ คุณผู้ชมนี่ตามภาพเลยนะคะ
ไม้มันแตก ไม้มันแตก
อ่า ไม่รู้จะบรรยายยังไงเรื่องความสวยงาม แต่ให้คุณผู้ชมได้ชม
ครับ
กันแบบนี้เลยนะคะ ใกล้ชิดติดขอบตู้กันอย่างนี้เลยนะคะ ดู อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ยังไม่มีชื่อใช่ไหมคะพี่น้อยคะ
ไม่มีชื่อครับ
อันนี้รอนะคะ รอตั้งชื่อแล้วก็ยังไม่มีจำนวนด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีจำนวน
แล้วก็อัปเดตกับทางสวนไปอีกทีนึงนะคะ อัปเดตกันไปเรื่อยๆ ชื่นชมความสวยงามไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ ไปกันหรือยังคะ จะไปกันหรือยังคะ สวยงามมากนะคะ ต้นนี้ เป็นลูกไม้นะคะ โอเคค่ะ